สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ซึ่งรวมคำถามนะคะ มัดรวมคำถามประจำปี 2566 ที่คนถามกันมาเยอะมากในส่วนของคนที่มาดูดวงส่วนตัวด้วย แล้วก็คนที่คอมเมนต์ด้านล่างมาด้วยนะคะว่า เรานะคะจะมีโอกาสเจอความรักดีๆบ้างไหม นะ แล้วความรักครั้งใหม่เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะสำหรับใครที่จริงๆแล้วอ่ะคลิปเนี้ยน่าจะเหมาะกับคนโสดหรือว่าคนที่วางแผนที่จะเลิกกับคนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าไม่ได้อยากได้พลังงานเก่าๆอะไรประมาณนี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้นะคะของขวัญพิเศษในส่วนของคลิปนี้ที่มอบให้กับทุกๆคนนะคะ ผู้รับชมรับฟังคลิปจะไปในทิศทางที่ดีไหมนะรักครั้งใหม่จะเป็นอย่างไรมันต้องดีสิใช่ไหมอะไรใหม่ๆมันย่อมดีเสมอไปเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าวันนี้นะคะไพ่จะมาบอกคำใบ้ความเป็นตัวตนคุณอย่างไรและความสัมพันธ์ที่คุณจินตนาการหรือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่คุณจินตนาการนะคืออะไรนะคะไหนขอไพ่ทั้งหมด4ใบหน่อยนะจ๊ะ โอเคไพ่ใบที่หนึ่งอุ๊ย คุณยังมีความมั่นคงกับคนเก่าอยู่นะ นะ ไพ่อันนี้ติดเลท <laughs> ไพ่ติดเลทนะ วันนี้แอบใช้ไพ่แบบติดเลทเปิดแต่ก็นะ โอเค feeling โอเค เหมือนกับว่าอันนี้พูดตามหน้าไพ่เลยนะ <laughs> นะพูดตามหน้าไพ่เลยนะคลิปพิเศษคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ส่งต่อนะคะพลังงานด้านดีหรือเป็นคลิปของขวัญให้กับทุกๆคนนั่นแหละแล้วปกติแล้วว่าจริงๆแล้วการอ่านไพ่ของโบอะถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามารับชมรับฟังตั้งแต่ทีแรกเลยตั้งแต่แรกๆเลยจะรู้ว่าสไตล์การอ่านไพ่ของโบจะเป็นในลักษณะของการที่เหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อนเนี่ยค่ะนะคะแล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นหมอเป็นครูหรือว่าเป็นอาจารย์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่เคยเรียกตัวเองแทนในลักษณะนี้เพราะว่าโบอยากให้ทุกๆคนมองว่าโบสามารถ คุยกับทุกคนในทุกๆเรื่องได้โดยที่บางครั้งบางทีคำแนะนำที่ดีๆมันมาจากคนที่รู้สึกว่าพิเศษนะคนที่รู้สึกว่าพิเศษนะคะก็อยากเป็นคนที่ให้ พลังงานที่มันพิเศษกับทุกๆคนนั่นแหละนะก็คิดซะว่าเราเป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะโบถึงแม้จะไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่หมอหรืออะไรใดๆนะคะ แต่โบเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์และครูบาอาจารย์ของโบที่สุดนะคะบอกได้แค่นี้ว่าที่สุดหลายๆคนคงจะถ้าติดตามมาตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วจะรู้ดีนะ <laughs> นะคนมีไม่ต้องมีเชิงเยอะ ไม่ต้องมีเชิงเยอะเนาะอ่ะใครที่พร้อมที่จะรับฟังคำทำนายในที่นี้ จิ้มหัวใจมา คอมเมนต์หัวใจมา2ดวงเพื่อเป็นการน้อมรับพลังงานด้านดีอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปนะแต่ว่าเชื่อว่ามันต้องมีอะไรที่ดีๆเพราะมันคือคลิปของขวัญคลิปพิเศษเนาะอ่ะและที่สำคัญเลยกดถูกใจกันไว้ด้วยนะคะและกราบขอบพระคุณมาณที่นี้สำหรับใครที่ support กันมาตลอดทั้งปีนะคะไม่ว่าจะเป็นการส่ง Super Thanks ก็ดีหรือว่าเป็นการส่งเป็นการโอนเงินนะคะจากเลขที่บัญชีที่แปะไว้ด้านล่างก็ดีหรือว่ามาดูดวงเป็นการส่วนตัวหรือแม้แต่การแบบมา support ในการดูโฆษณาหรือมาดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยก็เป็นกำลังใจดีๆอย่างหนึ่งแล้วนะคะก็ขอบพระคุณมาณที่นี้ขอให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับทุกๆท่านทุกๆคนเช่นเดียวกันนะคะนะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยสิ่งที่ดีๆมีรักครั้งใหม่แล้วก็ขอให้มีรักที่ดีๆแต่วันนี้ไพ่มันเปิดมาแล้วไงมันเปิดมาแล้วแบบเนี้ย อ่านให้ฟังเลยแล้วกันนะ <laughs> เหมือนคุณน่ะอันนี้โบต้องบอกตามหน้าไพ่นะไพ่อันนี้มันโชว์ไม่ได้ก็ให้เห็นแบบแพมๆแล้วกันนะไพ่นี้ให้เห็นแบบแพมๆแล้วกันนะคุณ ในที่เนี้ยบางผู้บางคนน่ะยังมีความอาลัยอาวรณ์ความสัมพันธ์เก่าๆอยู่นะคะบางผู้บางคนยังมีความรู้สึกว่าอาลัยอาวรณ์กับความสัมพันธ์เก่าๆอยู่ยังเสียดายความสัมพันธ์เก่าๆอยู่หรืออีกในนึงนะคะคุณมีความรู้สึกว่า ตัวของคุณเองอะค่ะ ยังไม่ได้หมด ยังไม่ได้รู้สึกหมดศรัทธากับความรักอะไม่ใช่คนด้านชากับความรัก เป็นคนที่เปิดโอกาสให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะและก็ ดูเหมือนกับว่าบางผู้บางคนนะคะอันนี้ต้องใช้คำว่าบางผู้บางคนนะจากหน้าไพ่เนี่ย นะ คุณน่ะ รู้สึกว่าแฟนเก่าของคุณหรือคนเก่าของคุณน่ะ เขาโอเค <laughs> เขาโอเคอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกคุณแล้วคนที่จะเข้ามาใหม่อ่ะ ควรอย่างยิ่งที่จะ มีอะไรที่ดีเกินกว่าคนเก่าสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือคิดว่าขอให้คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยอย่างน้อยๆอ่ะมีเท่าคนเก่าหรือมีศักยภาพมากกว่าคนเก่าหรือมีความคล้ายคลึงกับคนเก่าหรือมากกว่าคนเก่าขอแบบไม่ระดับแบบต่ำกว่าคนเก่าแค่นั้นเลยนะคะห้ามแย่กว่าคนเก่า เหมือนมีแบบคนเก่าเป็นเป้าหมายอะว่าคนที่เข้ามาต้องดีกว่าคนเก่า หรือต้องให้ได้แบบอย่างน้อยๆอะให้เท่าคนเก่าก็ยังดีถ้าเข้ามาแล้วอะนะคะเพราะตัวคุณเองก็เหมือนยังมีความรู้สึกว่าคนเก่าของคุณก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่แต่ที่เลิกกันมาหรือว่าที่หายออกมาจากชีวิตกันมาเนี่ยมันอาจจะมีเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เคส by เคสไปทีนี้ผู้ที่ดึงดูดพลังงานหน้าไพ่ได้ดีที่สุดนะคะโบมองว่า ลืมบอกไปว่าคลิปนี้นะคะออกแนว random นะคะหรือแล้วแต่คุณจะเรียกว่า random หรือว่า collective แต่ทุกครั้งโบจะบอกเสมอว่าโบจะ โฟกัสให้นะว่ามันไปใครที่แบบดึงดูดได้ดีที่สุดแต่ทุกคนสามารถรับฟังได้นะคะนะแล้วก็ไปปรับไปใช้เอาแต่คนที่แบบรู้สึกว่ามันใช่มันตรงแล้วแบบมันดึงดูดได้ดีที่สุดอะแล้วมันต้องใช่ดวงคุณอะไรอย่างเงี้ยก็คือคนที่เกิดในราศีดังกล่าวที่โบจะบอกนี่นะคะก็คือคนที่เกิดในราศีพฤษภนะคะคนที่เกิดในราศีพฤษภนะคะหรือมีพลังงานของลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์พฤษภนะคะกรกฎค่ะแล้วก็มิถุนค่ะและราศีสิงห์นะคะทีนี้โบเห็นจากหน้าไพ่เนี่ยโบก็แอบเห็นพลังงานของความเป็นคนที่เป็น มีดาวพุธเยอะๆนะเช่นคนที่เกิดราศีกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือคนที่เกิดวันพุธ คนที่เกิดราศีกันหรือคนที่เกิดวันพุธ วันเสาร์วันจันทร์และวันอาทิตย์นะคะตัวเลขในชีวิตของคุณค่ะอาจจะติดเลข4เยอะๆเลข8เยอะๆเลข5เยอะๆเลข1และเลข0ยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะเกิดวันที่1นะคะวันที่4วันที่5วันที่8วันที่10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะ20 21 24 25 28นะคะ31ประมาณนี้เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชน2ตัวสุดท้ายทะเบียนรถทะเบียนบ้านนี่ค่ะอาจจะติดเลข0เลข1เลข4เลข5เลข8เยอะๆนะคะอันนี้คือพลังงานของคุณทีนี้คำใบ้เพิ่มเติมที่ลง detail ให้นะที่จะลง detail ให้คือคุณฟังนะคะคุณฟังนะที่บ้านของคุณเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ชอบของหอมชอบเครื่องหอม นะคะบ้านของคุณที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะมีสเปรย์ปรับอากาศมีสเปรย์ปรับอากาศมีสเปรย์แบบ ฉีดให้แบบว่ากลิ่นห้องน้ำหอมกลิ่นห้องนอนหอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ห้องของคุณนะคะ อาจจะมีเทียนหอมนะอาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเทียนหอมเครื่องหอมของหอมเยอะๆนะคะที่บ้านคุณหน้าบ้านหรือคุณมีของตกแต่งบ้านที่อยู่ในลักษณะของ ที่ให้เสียงนะคะเช่นกระดิ่งเช่นโมบายนะคะทีนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะบ้านของคุณเนี่ยเหมือนมีต้นไม้หรืออะไรก็ตามที่คุณปลูกนะคะเพิ่งจะออกดอกออกผลกำลังออกดอกและออกผลอยู่ณตอนนี้นะคะและที่สำคัญเลยเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะโบมองว่าคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีนะคะไม่ใช่เป็นสายหวานเป็นสายหวานสายเซ็กซี่เลยอะค่ะไม่ใช่แบบ คือคุณเป็นคนเป๊ะอะเป๊ะตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะเป็นคนแบบมัดผม มัดผมแต่งหน้าแต่งตัวคือแบบดูดีบางผู้บางคนมีรอยสัก บางผู้บางคนมีรอยสักนะคะ ที่ตัวมีรอยสักบางผู้บางคนที่ตัวมีรอยสักนะคะอาจจะเป็นรูปดอกกุหลาบรูปดอกไม้หรือสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับอักษรนะคะอันนี้คือเพิ่มเติมในส่วนที่เป็นคำใบ้ของตัวคุณอีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึงสิ่งที่โบเห็นผ่านหน้าไพ่เนี่ย บนโต๊ะทำงานของคุณนะคะหรือบนโต๊ะที่ เป็นโต๊ะที่นั่งกินอาหารหรือโต๊ะทำงานมี แจกันดอกไม้มีแจกันดอกไม้อยู่นะคะประมาณนี้อันนี้คือคำใบ้นะคะและที่สำคัญเลยต้องบอกแบบนี้ว่า ใครที่ฟังตั้งแต่ต้นคลิปมาสิ่งที่คุณรู้สึกและสัมผัสได้นะคะสิ่งที่คุณรู้สึกและสัมผัสได้จากการพูดของโบอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าณตอนนี้นะณตอนนี้คุณจะรู้สึกว่า มันใช่ฉันเหรอวะ มันใช่ฉันเหรอ ฉันไม่เคยแบบนึกถึงคนเก่าเลยนะ คนเก่าก็คือคนเก่าฉันไม่เคยคิดถึงเลยนะและฉันไม่เคยแบบ มีมาตรฐานว่าจะต้องไม่เหมือนคนเก่านะเนี่ยคุณจะคิดแบบนี้ในหัวมีคนกลุ่มหนึ่งคิดแบบนี้ในหัวซึ่งโบบอกได้เลยนะคะจิตใต้สำนึกลึกๆคุณยังมีความรู้สึกว่ามันมีกรรมเบาๆที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนั้นทำกับคุณไว้หรือไอ้ส่วนนั้นแหละมันเป็นสิ่งที่คุณเคยทำกับเขาแล้วคุณไม่รู้ตัว นะจะบอกประมาณนี้ทีนี้เริ่มเลยนะคะขอดูหน่อยว่า ขอดูความเป็นตัวคุณในลักษณะของ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณไปเจอเรื่องราวอะไรมากับความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะคุณถึงอยากจะได้รับพลังงานรักใหม่ๆและอยากรู้ถึงอะไรที่ใหม่ๆในชีวิตโอเคนะขอดูหน่อยนะคะก่อนหน้านี้คุณเจออะไรมา ก่อนหน้านี้ คุณรู้สึกว่าคนนั้นน่ะคือคนที่จะอยู่ด้วยกันกับคุณไปตลอดชีวิตเลยคุณรู้สึกว่าคนนั้นคือครอบครัวบางผู้บางคนโบต้องบอกแบบนี้นะenergy เป็นในส่วนของบางผู้บางคนหนักๆไปที่ราศีกันราศีเมถุนนะคะราศีกันราศีเมถุนนะคะมีนกรกฎพิจิกก็มีเช่นเดียวกัน โอเคโอ้แต่ว่า energy ราศีกันกับมิถุนนะคือหนักมากนะคะ1 2 3 4 5โอเคอันนี้บทมาขยายอันนี้คือ โอเค คือโบอยากรู้ว่าสิ่งที่มันเป็นตัวคุณณตอนเนี้ยทำไมคุณเคยมีความสมบูรณ์เกิดขึ้นแล้วในชีวิตอะ คุณ ความสัมพันธ์ครั้งเก่าอ่ะคุณรู้สึกได้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่คุณจะไม่มีใครแล้วอ่ะคุณคิดว่าต่อไปเนี้ยคุณไม่มีใครแล้วคุณจะไม่เอาใครเข้ามาในชีวิตแล้วคุณรักคนนี้แล้วคุณมีความสุขมากก่อนหน้านี้นะหมายถึงว่าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้ที่คุณเพิ่งจบไปเพิ่งเลิกไปหรือว่าที่จบไปแล้วที่เลิกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้สึกพิเศษคุณรู้สึกว่ามันคือครอบครัวแล้วอะบางผู้บางคนเคยแต่งงานแล้วเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายด้วยนะคะแล้วก็เคยอาจจะเคยแบบเคยใช้ชีวิตคู่กับใครมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าตัวเองแบบ perfect แล้วว่าคือความรักมันแบบโอ้โหมันสมบูรณ์แบบมากชีวิตมันดีมากชีวิตแบบคือไม่ต้องการใครเข้ามาแล้วแค่เขาคนเดียวมันก็เติมเต็มทุกอย่างในชีวิตได้แล้วไม่เคยเจอความรักหรืออะไรที่ดีๆแบบนี้มาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณรู้สึกว่าคุณพอดีแล้วพอใจแล้วเพียบพร้อมแล้วนะคะแล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณเป็นตัวเองคุณเป็นตัวของตัวเองได้ดีนะคะรวมทั้งความสัมพันธ์ในครั้งนี้ในก่อนหน้านี้ไม่ใช่ในครั้งนี้ก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่ามัน perfect สำหรับคุณแล้ว คุณโอเคแล้วนะคะแล้วคุณก็รู้สึกได้ว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่ เขาแหละก็ให้ความสำคัญ ได้ที่สุดแล้วก็คงไม่มีใครแล้วเขาคงไม่คิดจะมีใครแล้วคุณเองก็ไม่ได้คิดจะมีใครแล้วอะมันคือความสัมพันธ์ในลักษณะนั้นเลยพอหลังจากที่มันจบนะคะพอหลังจากที่มันจบไปความเป็นตัวคุณน่ะคือคุณเริ่มพอมันจบพอความสัมพันธ์ในส่วนเนี้ยมันจบไปใช่ไหม สิ่งที่คุณคิดก็คือคุณคิดว่าคุณคงไม่ จากเดิมที่คุณคิดว่าเนี่ยจะไม่มีใครแล้วอะทุกวันนี้คุณก็ยังคิดอยู่ว่าก็คงไม่มีใครเข้ามาแล้วแหละ หลังจากจบอันนี้ไปก็คงไม่มีใครเข้ามาแล้วแหละคุณก็คิดแบบนั้นว่าคุณก็คงจะมาเจอความรักหรือความผูกพันความสมบูรณ์แบบอย่างนี้อีกทีนึงก็คงยากแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ยังไม่ได้เปิดใจให้ใครนะคะคุณแค่ลองแบบออกมาดูว่ามีใครที่เหมาะสมกับคุณไหมมีใครที่เข้ากันกับคุณได้ไหมคุณมีกำแพงนะคะซึ่งกำแพงคุณสูงมากสูงเกินหัวคุณอีกอะ <laughs> สูงเกินหัวคุณอีกเนี่ยความเป็นตัวคุณเลยเพราะอะไรเพราะคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในก่อนหน้าเนี่ยคุณก็ไม่คิดว่ามันจะต้องมีการเลิกลาหรือคุณก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นมันจะต้องเลิกกันอ่ะคือคุณไม่คิดว่ามันจะต้องเลิกกันอ่ะคือมันดีอยู่แล้วมันดีมากๆจนคุณคิดว่ามันไม่น่าเลิกกันอ่ะทำไมมันต้องเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยจนทำให้คุณมีความรู้สึกได้ว่า โอเคถ้าเกิดว่า หรือคุณอาจจะพูดกับคนของคุณไปก็ได้ว่า ถ้าจบจากคนเนี้ยถ้าเลิกกับเธอไปเราก็ไม่เอาใครหรอกนะอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะพูดกับเขาแบบนี้ก็ได้นะคะถ้าเลิกกับเธอไปหรือถ้าเราแบบ แยกทางกับเธอไปอ่ะเราก็คงไม่เอาใครแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะคิดประมาณนี้นะคะอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของตัวคุณโบมองว่าคุณเองก็ยังศรัทธาในความรักอยู่แต่ว่าคุณอ่ะ แค่ แค่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่จะเข้ามา มันต้องดีอ่ะมันต้องดีให้ได้แบบเนี้ยมันต้องดีให้ได้แบบเนี้ยมันต้องเติมเต็มคุณและสมบูรณ์แบบแบบเนี้ยหรือถ้าไม่ได้แบบเนี้ยคือต้องเกินมาตรฐานที่คุณคาดหวังไว้เลยอะทีนี้นะขอดูนิดนึงแล้วกันว่าคุณมีโอกาสจะเจอความรักและความสัมพันธ์ ที่ดีๆแบบนี้ไหม หรือที่ดีๆกว่านี้ไหมนะคะจะเจอความสัมพันธ์ที่ดีกว่านี้ไหมเนาะ แล้วรักครั้งต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะโชคชะตาขึ้นมาใบแรกเลยนะจะเจอไหมล่ะ จะเจอไหมล่ะไพ่ห้าเหรียญ โอเคไพ่ห้าเหรียญ เนี่ยคุณไม่ใช่คนคุณเริ่มแบบคุณเริ่มแบบไม่คิดว่าคนที่คุณเจออ่ะคือก่อนหน้านี้คือ ที่คุณเจออ่ะหลังจากที่คุณเลิกกับเขาไปอ่ะหรือว่าเลิกกับความสัมพันธ์เก่าๆไปอ่ะคุณเจอแต่ความสัมพันธ์ที่คุณเจอแต่คนที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกความผิดรู้สึกว่าผิดหวังรู้สึกว่าไม่มั่นคงรู้สึกว่าไม่แน่นอนเพราะอะไรเพราะคุณเองอ่ะอาจจะไม่ได้พยายาม คุณเองอาจจะไม่ได้พยายามที่จะไขว่คว้าหรือตามหาความรักความสัมพันธ์จริงๆเพราะอะไรเพราะไพ่มันบอกอยู่ชัดเจนว่าคุณมีกำแพงคุณมีกำแพงคุณพยายามคุณลองที่จะเปิดใจนะดวงของคุณน่ะไม่เคยเหงาเลยคุณไม่เคยเหงาเลยจากหน้าไพ่อะดวงชะตาบอกว่าคุณน่ะมีคนวิ่งตามมีคนเดินตามคุณตลอดหรือว่ามีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาหาคุณตลอดหรือว่ามีคนอยากจะเข้ามาในชีวิตคุณตลอดแต่ว่าพอคุณได้มีโอกาสเลือกหรือมีโอกาสได้ลองศึกษาใครอ่ะคุณรู้สึกผิดหวังอ่ะเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นไปตามที่คุณต้องการนะคะคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่พยายามที่จะศึกษาหรือคุณเปิดใจให้ในบ้างในบางคนเลยค่ะมันดูแบบไม่มีความมั่นคงให้คุณเลยอ่ะดูไม่มั่นคงดูแบบมันต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยซึ่งตัวคุณเองอ่ะบางครั้งบางทีก็เจอในสถานการณ์ความรักสามเศร้าหรือมันเป็นความรักที่มันมีมากกว่า2คนซึ่งคุณเองก็รู้สึกว่าไม่โอเคอ่ะแค่มี2พอมันมีขึ้นมามากกว่า2คนแล้วคุณก็ปิดแล้วอ่ะปิดใจให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนั้นแล้วอะค่ะนะอันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตัวคุณเองมีกำแพงด้วยนะทีนี้ไหนขอดูเลยแล้วกันนะว่าคุณมีโอกาสที่จะเจอความสัมพันธ์ที่ดีไหมแล้วคุณมีโอกาสที่จะมีความรักครั้งใหม่ที่ดีๆเข้ามาไหมเนาะขอดูนิดนึงนะ ขอดูนิดนึงนะ เพราะว่าไพ่เนี่ยพอพยายามที่จะบอกแล้วมันก็เป็นในลักษณะนี้ นะ มีเข้ามานะคะขออย่างเดียวให้เชื่อนะเพราะดูเหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าลังเลรู้สึกสับสนแล้วก็ลังเลแล้วอ่ะ มีเข้ามานะคะไพ่บอกอยู่นะไพ่บอกอยู่ว่ามีเข้ามา มีเข้ามา มีเข้ามานะเห็นไหมเห็นไหม ไพ่บอกว่าคุณน่ะสับสนนะแต่ถามว่ามีเข้ามาไหมไพ่ หนึ่งเหรียญมาเลยแล้วไพ่ในถ้วยมาเลยเนี่ยเห็นไหมเซนส์คุณบอกแล้วว่าคุณน่ะใจคุณน่ะเนี่ยเห็นไหม ไพ่บอกว่ามีเข้ามานะคะและแน่นอนว่าเป็นคนที่ตรงสเปคตรงใจคุณด้วย ขอแค่คุณเชื่อ ไม่ต้องสับสนไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปคิดไม่ต้องให้ใครมาช่วยเลือกคู่ให้คุณนะไม่ต้องให้หมอดูมาช่วยเลือกคู่ให้คุณก็ได้ <laughs> เพราะว่าบางผู้บางคนบ่เห็นว่าเนี่ยเหมือนตัวคุณเองรู้สึกสับสนเพราะบางคนอะให้หมอดูเลือกคู่ให้ <laughs> ให้หมอดูเลือกคู่ให้ให้เพื่อนเลือกคู่ให้ให้ครอบครัวเลือกคู่ให้ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกสับสนถามว่าคุณมีโอกาสเจอและจะมีเข้ามาไหมคนใหม่ๆนะคะหรือความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆมีเข้ามานะคะ ไพ่บอกชัดเจนว่ามีเข้ามานะคะมีเข้ามานะคะและมันเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่ทั้งคุณและเขาพึงพอใจและที่สำคัญเลยความพึงพอใจมันอยู่ที่คุณค่ะสเปคคุณคืออะไรอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เก่าๆที่มันมีอะไรอยู่แบบภายใต้จิตใจของคุณอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าคุณมีสเปคของคุณอยู่แล้วคุณมีสเปคแล้วมีความคาดหวังส่วนตัวอยู่แล้วว่าเขาจะต้องเป็นคนในลักษณะไหนถามว่าได้ไหมไพ่บอกว่าได้นะคะ The Star ขึ้นไพ่บอกว่าได้ยังไงคุณก็เจอคนในแบบลักษณะนั้นแน่นอนถามว่าคนคนนี้นะคะถามว่าคนคนนี้คือใครนะคะอ่ะมาดูกันว่าคนคนนี้คือใครนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้เคลียร์เอาให้กระจ่างนะคะ ให้สมกับคำว่าคลิปพิเศษนะคะ <laughs> ให้สมกับคำว่าของขวัญและคลิปพิเศษสำหรับทุกคนนะคะไพ่ The Sun ขึ้นใบแรกเลยคนนี้คือสิ่งที่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆที่คุณเคยลำบากตรากตรำมานานในการตามหา <laughs> นะ อ่ะคุณจะได้คนที่พึงพอใจนะคะ สำเร็จ ดูไพ่เปิดไพ่ปิดดู ไพ่เปิด The Sun ไพ่ปิดเป็น6ไม้เท้า ว้าวเลยนะ ว้าวเลยนะไพ่ใต้สำรับเป็น คิงเหรียญ ว้าวเลยนะ คนคนนี้คือใครคนคนนี้นะคะเขาอาจจะเกิดในราศีเมษสิงห์ธนูนะคะมีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะเป็นเมษสิงห์ธนูมีนกรกฎพิจิกนะคะมีนกรกฎพิจิกกุมนะคะพฤษภ นะกุมพฤษภมีน นะกุมพฤษภมีนพิจิกนะคะเมษสิงห์ธนูมีนกรกฎ นะตัวเลขในชีวิตของเขานะคะอาจจะติดเลข1เยอะๆเลข0เยอะๆเลข9เยอะๆและเลข6เยอะๆนะคะความสัมพันธ์ในครั้งนี้ถามว่าคนคนนี้จะมายังไง คนคนนี้จะมายังไงขับรถมาค่ะขับรถมาหาคุณนะคะ <laughs> ไม่ใช่นะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นกรณีแรกเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เพราะว่าไพ่ The Sun ขึ้นนะเขาอาจจะมีลูกติดนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือกรณีที่สองเขาอาจจะเป็นคนที่มี energy ของความน่ารักสดใส มีความเป็นเด็ก นะคะ มีความเป็นเด็กคุณเห็นแล้วคุณก็จะทำให้คุณรู้สึกแบบ เป็นเหมือนแบบเป็น 14 อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เป็นความรักหรือความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ มีพลังงานมี energy ของคนที่แบบ 14 อีกครั้งอ่ะpuppy love อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือคนคนนี้เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ หรือหน้าอ่อนกว่าคุณ คือควงไปไม่ได้ควงคุณไปไหนมาไหนก็คือบอกได้เลยว่าคุณอาจจะคิดว่า คนอื่นเขาอาจจะคิดว่าคุณเลี้ยงต้อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะ แต่ดูเหมือนกับว่าไพ่มันขึ้นมาดี แต่คนคนนี้ลักษณะของเขามีความแบบ look เขาดูเจ้าชู้นะ แต่ว่าเขาไม่เจ้าชู้นะคะ ต่อให้ look เขาดูเจ้าชู้ เขาก็ไม่เจ้าชู้นะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนเด็ดขาดจริงจังชัดเจนนะคะ เป็นคนเด็ดขาดจริงจังชัดเจน เป็นคนเอาการเอางานนะคะ เอาอย่างอื่นเก่งด้วยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าเอาการเอางานแน่นอนนะคะ นะ แล้วก็ <laughs> ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ผู้อ่านไพ่เป็นคนอ่านไพ่แบบนี้เองจริงๆ <laughs> เป็นคนพูดแบบนี้จริงๆต้องขออภัยนะคะ นะ ก็แล้วก็ที่สำคัญเลยคนนี้เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนบ้างาน เป็นคน action เรื่องงาน เป็นคนที่เอาการเอางาน แล้วก็ดูเหมือนแบบว่าชีวิตของเขาอะค่ะ มี passion และมีเป้าหมายใหม่ในชีวิตอยู่ตลอดเวลานะคะ ไอเดียเกิดมีเป้าหมายใหม่ในชีวิตอยู่ตลอดเวลา คนคนนี้นะคะ คนคนนี้นะ อย่างที่โบบอกว่า look เขาอาจจะดูเจ้าชู้ แต่จริง ๆ เขาไม่เจ้าชู้นะ เขาเป็นคนที่ ถ้ามองจากภายนอกนะ มองจากภายนอกอะจากคนที่คนอื่น ๆ ที่เขารู้จักคนคนนี้นะ เขาจะเป็นคนพูดจาอะไรดุดัน เด็ดขาดชัดเจน ออกแนวนักเลง ออกแนวนักเลงนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็แมนแมนคุยกัน ถ้าเป็นผู้ชายก็ เผด็จการ ออกแนวแบบเผด็จการเลยนะคะ คุณจะชอบหรือไม่ชอบไม่รู้ แต่ลึกๆแล้วเขาเป็นคนแบบนี้นะคะ ลึกๆแล้วเขาเป็นคนแบบนี้ และที่สำคัญเลยอะไรก็ตามที่เขาเป็นคนชอบการแข่งขันนะคะ เขาเป็นคนชอบการแข่งขัน ลักษณะการเข้ามาหาคุณน่ะ กรณีแรกคุณอาจจะมีคนคุยเยอะ แล้วเขาชอบที่จะแบบ โอ้โหชอบแบบ ฉันต้องเป็นที่หนึ่ง ฉันต้องเป็น number one คุณอาจจะมีคนคุยเยอะ หรือว่าคุณอาจจะคุยหลายคน หรือว่าอาจจะแบบว่ามี choice love เปิด choice เปิดตัวเลือกอะไรเยอะ เขาอะรู้สึกว่า โอ้โห แม่งตื่นเต้นว่ะ คุยกับผู้หญิงคนเนี้ยหน้าแบบ มันน่าค้นหา มันแบบตื่นเต้น คุยกับผู้ชายคนนี้มันน่าค้นหา มันน่าตื่นเต้น เขาเป็นคนชอบการแบบ ชอบการเป็นที่หนึ่งอะเขาต้องการเป็นที่หนึ่ง เขาชอบการแบบต่อเขาเรียกว่าอะไรอะ เขาชอบการแข่งขัน นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นคนที่ดูตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะคะ อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคะ และก็เท่าที่เห็นจากคนนี้นะคะ พื้นฐานเขาอะโบว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ ต้องทำอะไรด้วยตัวเองสำเร็จด้วยตัวเองนะคะพื้นฐานเขาอาจจะมีครอบครัวที่ดีนะคะแต่ครอบครัวอาจจะไม่ได้ support เขาหรือเขาอาจจะมีครอบครัวที่ อยู่ในชนชั้นกลางนะคะเราต้องถีบตัวเองให้เป็นคนที่มั่งมีให้ได้เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานเป็นคนที่มีความแบบพยายามอะค่ะที่จะมีอะไรเป็นของตัวเองแล้วถามว่ามีหรือยังก็มีนะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความพยายาม มีอะไรในระดับหนึ่งเลยคือชีวิตเขาอะมันมีความพึงพอใจอยู่ในนั้นแหละนะสิ่งที่เขาแบบต้องการก็คือมีพร้อมมีครบหมดแล้วน่าจะขาดอย่างเดียวก็คือขาดภรรยานะคะขาดสามีขาดภรรยานะคะประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือพลังงานของเขาทีเนี้ยถ้าอยากจะพูดอยากจะบอกเพิ่มเติมอะไรกับคุณไหมไพ่อยากจะพูดอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหมกับความรักหรือความสัมพันธ์ใหม่ๆในครั้งนี้นะคะไพ่อยากจะพูดอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมไหมนะขอเปิดไพ่ดูนิดนึงเนาะ ไพ่อยากจะบอกอะไรไหมคะ ไพ่บอกว่าการที่คุณแบบ กลัวการผูกมัด เนี่ยไพ่บอกชัดเจนว่าคุณกลัวการผูกมัด คุณกลัวที่จะมีความสัมพันธ์ คุณแบบติดชีวิตโสดเสพติดความอิสระเสพติดชีวิตโสด เพราะคุณอาจบางคนยึดติดอยู่กับคนเก่าหรือความสัมพันธ์เก่าๆเนี่ยเห็นไหมไพ่บอกว่าบางคนเนี่ยยึดติดอยู่กับความสัมพันธ์เก่าหรือคนเก่าๆนะคะไม่ค่อยแบบเปิดใจหรือกลัวว่าตัวเองอ่ะจะกลับไปสู่โหมดเดิมหรือไปมีความสัมพันธ์ที่ toxic อะค่ะก็เลยปล่อยตัวให้แบบว่าไปอยู่ในสถานะที่แบบว่าไม่ต้องมีใครมาแบบผูกมัดดีกว่าซึ่งไพ่ก็บอกทำไมไพ่มันบอกชัดจังเลยว่าคุณทำไม energy ของคุณน่ะเสียดายความสัมพันธ์เก่าๆอ่ะนึกถึงแล้วหวนถึงความสัมพันธ์เก่าๆอ่ะถ้าคุณไม่ move on จากโหมดเนี้ยคุณจะไม่เจอใครเลยนะ คุณต้องเปิดใจนะเนี่ยเห็นไหมไพ่บอกชัดเลยว่าคุณต้องเปิดใจนะเนี่ยเห็นไหม ไพ่บอกว่าคุณอ่ะลังเลคิดเยอะลังเล ไพ่บอกว่าคุณกลัวกังวลคิดเยอะลังเลไม่กล้าออกจากโหมดเดิมๆไม่กล้าออกจากอะไรเก่าๆให้คุณอ่ะเอาตัวเองออกมานะไพ่บอกว่าให้คุณอ่ะเอาตัวเองออกมาอย่าไปปิดหูปิดตาตัวเองนะใครเข้ามาอยากจะมาจีบคุณอยากจะมาเจอคุณนัดเจอคุณนัดแบบอยากจะดูแลคุณคุณก็ให้โอกาสเขาไปถ้าเขาดูแลคุณได้ถ้าเขาอยากจะเข้ามาหาคุณจริงๆหรือไม่ก็ถ้านะวันนี้ตัวคุณเองอะทำแบบเหมือนแบบว่าคุณต้องการชีวิตอิสระนะคุณบอกกับคนที่คุณคุยได้เลยนะว่าคุณแบบ คุณชอบชีวิตแบบนี้นะถ้าเกิดว่าเขารับได้ก็คือรับได้นะคะแค่นั้นเองนะอย่าไปยึดติดกับอะไรเก่าๆหรืออย่าไปยึดติดกับสิ่งที่เราเคยเจอให้สิ่งที่เราเคยเจออะค่ะมันเป็นแค่ประสบการณ์ในชีวิตก็พอแล้วให้คุณได้มาวิเคราะห์กับความสัมพันธ์ใหม่ๆอย่าคิดเยอะอย่าคิดนานนะคะอย่าคิดเยอะอย่าคิดนานเปิดใจ นะคะไพ่บอกให้คุณเปิดใจนะคะ ไม่ต้องไปเล่นเกมกับความสัมพันธ์กับใครเยอะ ไม่ต้องไปเล่นเกม ไม่ต้องไปมีแผนการ ไม่ต้องไปเสพติดโค้ชอะไรเยอะนะ life coach เยอะแยะไปหมด ไม่ต้องไปเสพติดเยอะนะ life coach ทุกวันนี้หลาย ๆ คนบางผู้บางคนก็ยังไม่เคยมีความรักเลยด้วยซ้ำบางผู้บางคนก็ลงสนามแล้วก็เจ็บแล้วเจ็บอีกก็เยอะแยะนะ บางผู้บางคนก็ยังไม่ได้แบบถึงขั้นแบบโอ้น่าจะเป็นโค้ชซะเท่าไหร่ แต่ก็ไปเป็นโค้ชซะแล้วนะ <laughs> ก็ยังมีแพทย์สนามรอหนุนหลังกันอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะ ก็ไม่ต้องมีปรัชญาอะไรเยอะ ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยในหัว ไม่ต้องมีอะไรเยอะ นะคะ ใช้แค่ หัวใจเปิดใจนะคะ ที่จะ รับคนเนี่ยอย่างเงี้ยเข้ามาคนที่ตรงใจคนที่ตรงสเปคคุณออกมา แล้วให้ธรรมชาติให้กฎของธรรมชาติมันทำงาน ไม่ต้องไปเล่นเกมมันเยอะนะคะ ประมาณนี้ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ เจอความรักที่ดีๆนะคะ เจอคนที่ตรงสเปค เจอคนที่ตรงใจ เจอคนที่ถูกไทยถูกจริตนะคะ ก็ขอให้คลิปนี้เป็นคลิปที่พิเศษและพิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆคนโบเชื่อว่าคุณจะเจอสิ่งที่ดีๆ แบบที่หน้าไพ่บอกค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ